สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าก็ ลงมารดน้ำต้นไม้ข้างล่างนะคะ มา เอ่อ มาดูคุณลุงตัดหญ้านะคะ หญ้าที่ตัดยังไม่เสร็จนะคะ ก่อนที่คุณลุง จะไปฉีดวัคซีนนั้น คุณลุงตัดหญ้าสวนนี้ค้างเอาไว้นะคะ ยังตัดไม่เสร็จนะคะ คุณลุงก็เลยรีบไปฉีดวัคซีนก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว คุณลุงก็ไปฉีดวัคซีนเข็มสามมาแล้วนะคะ เพราะว่า เราต้องออกไปทำงานในชุมชนบ่อยนะคะ แต่ตอนนี้คุณลุงบอกว่าพอที่จะตัดได้แล้วค่ะทุกท่าน คุณลุงบอกว่าโอเค คุณลุงพอที่จะมาเหวี่ยงเครื่องตัดหญ้า ได้แล้ว แต่ว่าป้าก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะยังยังไม่อยากให้คุณลุงมาตัดเท่าไหร่นะคะ แต่คุณลุงก็ทำงานตั้งแต่วันแรกที่มางานเบาๆอะเนาะ งานวันแรกคุณลุงก็มาก็ยังแต่งเพลงยังเขี่ยกีตาร์อะไรแบบนี้นะ ใช้คำว่าเขี่ยกีตาร์จะได้ไม่จะได้ไม่เจ็บ <laughs> ถ้าบอกว่าดีดกีตาร์นี่โอ้โห คือคือแขนที่คุณลุงด้านที่ ฉีดมานะคะ มันคือข้างซ้ายแล้วคุณลุงต้องจับคอร์ดนะคะ เวลาจับคอร์ดกีตาร์หรือพิณแบบนี้มันต้องเกร็งนะคะ มันก็อาจจะ กระทบกระเทือนได้แต่ แต่คุณลุงก็เหมือนไม่ได้เป็นอะไร แต่วันต่อมาก็มีอาการเจ็บ ปวดแขนบ้าง แต่ก็ยังทำงานนู่นนี่นั่นอยู่นะคะ ก็ขอบคุณ เบื้องบนนะคะที่ให้ คุณลุงนี้ปลอดภัยนะคะ ที่ให้แข็งแรงถึงแม้ว่าอยู่ในวัยเกษียณแล้ว ทางนี้ก็น้องไหมทองไปไปเล่นหยอกกับ วัวนะคะ เมื่อสักครู่นี้น้องไหมทองก็เห่าวัว ป้าก็ ดูน้องไหม <laughs> มาด้วยทุกที่เลยเจ้านี้ เมื่อสักครู่นี้น้องไหมทองเห่าวัวใหญ่เลยนะคะ อันนี้ก็รู้แล้วไม่มีอะไร น้องไหมทองอย่าออกไปข้างนอกนะลูก อย่าไปไกลนะคะ บรรยากาศเหงาๆนะคะทุกท่าน เพราะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ฤดูทำนาเนาะ ไม่ใช่ฤดูทำนา ผู้คนก็จะไม่มานากัน ไม่มาสวนไม่มานากัน มีแต่พวกเราต้องลงมาดูแลสวน เพราะว่าสวนเราไม่ได้ทำนานะคะ แต่ว่าเป็นปลูกต้นไม้ คุณลุงก็เลยต้องมาตัดหญ้า แล้วก็ต้องมารดน้ำต้นไม้กันนะคะ ตอนเช้า ตื่นเช้าขึ้นมามันอากาศเย็นมากนะคะวันนี้